สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดหุ้นไทยลงที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุด บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีคาดแนวโน้มดัชนีหุ้นไทยวันนี้ค่ะ สิบ พฤศจิกายน พักตัวแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุด ตามความไม่แน่นอนของผลการเลือกตั้งกลางเทอมสหรัฐ ราคาน้ำมันดิบที่ทรุดตัวลง หลังสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้น และโควิด สิบเก้า ในจีนเพิ่มขึ้น รวมถึงแรงขายลดความเสี่ยงก่อนประกาศตัวเลข ซี พี ไอ สหรัฐในเดือนตุลาคมในวันนี้ค่ะ ดังนั้นจึงยังคงแนะนำ selective buy ในกลุ่มหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัว สำหรับดัชนีดาวโจนส์ลดลง หกร้อยสี่สิบเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบสี่ จุด จากแรงขายทำกำไรและลดความเสี่ยงเพื่อรอดูผลเลือกตั้งของสหรัฐที่การนับคะแนนยังไม่สิ้นสุดค่ะ ส่วนน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสลดลง สามจุดศูนย์แปด ดอลลาร์ ลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบห้าจุดแปดสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ผิดหวังตัวเลขสต็อกน้ำมันของสหรัฐเพิ่มขึ้น สามจุดเก้า ล้านบาร์เรล สวนทางกับที่ตลาดคาดว่าจะลดลง เจ็ดแสน บาร์เรล นอกจากนี้ค่ะยังกังวลตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในจีน เร่งตัวแตะระดับ เจ็ดพัน รายสูงสุดในรอบ ห้า เดือนค่ะ เบื้องต้น Consensus คาดเงินเฟ้อทั่วไปจะลดลงแตะระดับ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน และคาดเงินเฟ้อพื้นฐานจะลดลงเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน หากเงินลดลงตามมาหรือว่ามากกว่าคาดก็จะหนุนให้เฟดชะลอขึ้นดอกเบี้ยบวกกับตลาดค่ะ